ดีครับวันนี้มาพบกับ Marvel Duel นะครับ จะเล่นแบบไหนไปดูกันเลย สวัสดีครับ Ter Mccree Ter วันนี้จะมาพาดู replay deck Guardian นะครับ ไปเจอกันในเกม rank โคตรโหดไหนคุณดูดิ มาครับ เธอแรกก็ได้โกดมาเลย แล้วก็เอาสไปเดอร์วูแมนมา ไปเลย เสมอ เชื่อว่าเสมอ
Suit's better than I expected.
เสมอ
Strike, Triple Dragon!
เสียงเกมได้ยินเนาะ นี้ก็ไม่ได้กาดิเอเตอร์ กาดิเอเตอร์มาช้ามากเกมนี้ ไปตอนนี้ก็แพ้ เพราะอยู่ที่ยัดคอ มันไม่ยอมตีอยู่ที่ยัดคอสักทีอะเนี่ย แล้วทีตีตั้งแต่แรกมันจบไปนอนแล้วคอ2ดาว กาดิเอเตอร์มาแล้ว ขายโกดไปกุดเข้ามา ขายสไปเดอร์วูแมนไป เอายักษ์น้ำแข็งมาเคลียร์กองการ์ดสวยตีตัวแทงไปก่อน เสมอ แต่ Gladiator พลังไม่ก็เลยไม่ขึ้นเลย ก็เอา Hero Power มา หนีได้ฟรีครั้งหนึ่ง ก็รีหา เอาแซนแมนมา ใส่ขวานให้เดดเบิร์ด ให้เดดเบิร์ดกินกาเดียเตอร์ เพราะว่ามันมีคิ นิ่งโคตรโหด
Amazon.
สตันไป น่าจะชนะได้อยู่
Down.
ได้อยู่ กระเดเตอร์มาอีก ลงน็อกไปก่อน อันนี้เพิ่มพลังให้กระเดเตอร์กัน ลงน็อกไป แล้วก็ลงกระเดเตอร์ อย่าเพิ่งซื้อนะ ให้ลงอันนี้ไปก่อน ปุ๊บ แล้วก็ลงอีก เนี่ยเห็นปะมันน็อกเพิ่มต้อง4เลย แล้วอีโก้มาโชคดีนะเนี่ย ติดขวานให้อโนวามา ให้มันเต็ม
World Mind warned me.
แล้วก็ล็อกไว้ มันมีอดัมแล้วอ่ะ ตีได้สวย ตีได้สวย
I'm going in.
โดนกินไป โดนกินอีกที
Don't mess with the best.
หรือว่าอยากโดนกินไหม
Maybe we'll cross paths again.
สวย อัพร้านค้าไป อันดำมาแล้ว แมนทิสก็มา เอาใยแมงมุมมาด้วย กู๊ด ไข่ก็ทิ้ง
I will fight as only I can.
มันล็อกเด็ก ป่ะ เธอนี้ไฮด้า กินสุดยอด นี่มันยิงเสร็จเลยนะ กินสุดยอด สวย โดนไป 4 ดาเมจ แต่ยังไงเราก็ชนะ เอามาให้หมด อันดำ2ดาว ใส่นี่ไป ใส่ให้แมนทิสด้วย คลิปนี้แอบตกใจแอดัม กับเดทไทเยอร์นะ โดนกินไปซะ เขาเล่นเด็กสายกระวิท ขอบคุณที่กิน
Maybe we'll cross paths again.
โดนไป ตายเลย ฟาคอนเอามาเผื่อเพิ่มพลัง ฟาคอน2ดาว ได้ขี้มา ลองฟาคอน แล้วก็ อีกทีฟาคอน ได้อดัมมา เดี๋ยวให้ดู คร่าวๆ ได้วิญญาณมิลาโนมา แอบตกใจเหมือนกัน
I think
ทดสอบพาม
Never even saw me.
นี่ก็แอบตกใจ กินเลือด สุดยอดจะบัฟพลังไปไหน ตายไปซะ ตัวนี้ไปอีก เมื่อวานเล่นอีโก้แบบไม่มี เมื่อวานเล่นการเดียนแบบไม่มีอีโก้เหรอ เล่นได้ไงวะ กันไว้กับระเบิด มันฮิต2ดาว ไอ้นี่4ดาวโคตรเก่งเลยนะ บล็อกพลังให้จะดีเตอร์เยอะๆ
I am glad to have this.
จะเอาใยแมงมุม มาครบคอมโบเลยแต่มันดาวเดียวเอง ดูดิ มันมีดาวเดียวจะเอาอะไรได้ สวย จะเอาแค่ไหน โดนกินไปซะ เนสเจ้าคนเดียว
Maybe we'll cross paths again.
จบแล้ว วันนี้ไปนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย